ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงกรงดอกสร้อยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่านี่แค่โชว์นะ ละครคืนนี้จะปังจะร้อนแรงแค่ไหนติดตามกันได้ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเชิญพี่เมย์เลย แล้วก็ต้อนรับทีมนักแสดงทุกท่านเลยนะคะ น้องพลณวัฒน์นะคะ ค่ะ และคนต่อไปค่ะ ขอเชิญน้องยดาค่ะณรินยานะคะ ตูนพิมปวี มีนพีรวิทย์นะคะ พี่ธัญญาธัญเลศ มัดหมี่พิมพ์ดาว และตองพักระไมขึ้นมาบนเวที มาร่วมพูดคุยกันได้เลยนะคะ เชิญเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นละครพี่เมย์เป็นปังมากเป็นละครก็บอกได้ข่าวว่าตอนแรกก็คือแซ่บแล้วต้องติดตามนะทุกคน คืนนี้สองทุ่มยี่สิบนาที เดี๋ยวให้นักแสดงทุกท่านนั่งกันก่อนนะคะ วันนี้แต่ละคนสวยมาก <laughs> สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะให้แต่ละคนเนี่ยแนะนำสักนิดนึงนะคะว่าใครรับบทอะไรกันบ้าง เริ่มจากทางทางใครก่อน
นี่ก่อนไหมครับ
ทางนี้ก่อน <laughs> ทางนักแสดงนำก่อนเลยดีกว่า ฝั่งนี้เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมพลณวัฒน์นะครับ รับบทหมอภาคครับ
ต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะยดานรินยานะคะ รับบทสร้อยอินทนินค่ะ
นี่ค่ะ ตูนละคะ
สวัสดีค่ะ ตูนพิมปวีค่ะ รับบทเป็นสร้อยฟ้าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ มีนพีรวิทย์ครับ รับบทเป็นรณภพครับผม
สวัสดีค่ะ น้องธัญญาค่ะ รับบทเป็นเจ้าอ่อนอาภาดูก็คงรู้ว่าจะเป็นคนดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ มัดหมี่พิมพ์ดาวนะคะ รับบทเป็นจำเรียงค่ะ
ค่ะตองภัทรมัยโบรนันท์นะคะ รับบทเป็นสบายค่ะ
นี่ นี่คือทีมนักแสดงกรงดอกสร้อยพลกับยดาก่อนดีกว่า นี่คือการประกบคู่กันครั้งแรก รู้สึกยังไงบ้าง พลต้องประกบคู่กับยดา
คือผมคือก่อนหน้านี้ผมติดตามผลงานน้องอยู่แล้วนะครับในเรื่องร่างทรงผมก็ดูด้วยแล้วภาพนั้นก็ติดตาผมมาก
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ภาพอะไรคะ
ภาพอะไร ภาพอะไร
ภาพภาพอีมิง
ภาพอะไรคะ
ภาพอะไร
ครับภาพอีมิง <laughs> ครับผมก็ก็คือกว่าจะละลายพฤติกรรมได้กว่าจะนั่นก็ใช้เวลาพอสมควรครับผม
อ๋อ ภาพอีมินโอเค เกรงเกรงไหมเจอกับยาดาครั้งแรก
ตอนแรกแอบเกรงครับแต่พอรู้จักน้องจริงๆน้องน่ารักครับผมแล้วก็ตั้งใจทำงานมากๆเก่งมากๆด้วย
อืม ค่ะยาดาล่ะคะ ต้องประกบคู่กันครั้งแรกเลยกับพล
หนูก็ดีใจค่ะ จริงๆ หนูก็ดูผลงานพี่พลเหมือนกันนะคะ แล้วก็พอทำงานกับพี่พลแล้วทุกอย่างมันผ่านไปได้โดยดีอะค่ะ เพราะว่าพี่พลเขาก็ตั้งใจทำการบ้านอะไรมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักค่ะ นิสัยเขาก็น่ารักค่ะ
อืม อย่างพลเรื่องนี้ต้องเล่นเป็นดราม่าแบบเข้มข้นเลยด้วยอ่ะ มันยากไหมพล
ยากครับเพราะว่ามันมีหลายเส้นเรื่องก็คือของผมจะมีครอบครัวแล้วก็เรื่องของคนรักเลยครับผมจะแบบดราม่ามากๆ
ฉากรักก็ร้อนแรง
โอ้โหนี่พี่เมย์พี่เมย์ปั้นเลยครับซีนแบบโรแมนติกซีน love scene อะไรแบบนี้
มันตื่นเต้นกดดันไหมจริง ๆ แล้วจะบอกว่า พอฉากรักอะไรแบบเนี้ยดาราทุกคนจะรู้สึกแบบ มันมันเขินๆไหมอะไรแบบเนี้ยด้วยความที่มันรักร้อนแรงมาก
คือมันเป็นต้องบอกว่าเป็นเรื่องแรกเลยครับผมที่
อืม
love scene
ใช่
ดุเดือดเผ็ดร้อนขนาดนี้นะครับผมที่เคยรับเล่นมานะครับก็เต็มที่กับบทบาทที่พี่เมย์มอบให้นะครับผมเต็มที่จริงๆครับผม
ค่ะ <laughs> พี่เมย์แนะนำไหมพี่เมย์ต้องพี่อยากได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่เมย์
แต่วันนั้นอ่ะมีมันมันมีอยู่ซีนหนึ่งพี่เมย์ไม่อยู่พี่เมย์บอกถ่ายมอนิเตอร์มาเดี๋ยวขอดูหน่อย
อ่า แล้วพอดูแล้วผ่านเลยไหมคะคุณเมย์
พอดีตอนนั้นน่าเสียดายมากติดติดโควิดพอดีดูไม่ได้แต่ว่าไปเข้าไปกองไม่ได้แต่ให้ดูมอนิเตอร์ดูสดเลยค่ะดูตลอดดูแล้วก็แบบว่าโอเคพอไม่พอได้ไม่ได้น้องก็เต็มที่มากๆค่ะจริงๆบทไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยค่ะเบาๆเบาๆบทก็ตื่นตัวไป
อ๋อ อืม
เอาเบาๆนะฮะ
เบา
ไว้ดูในละครดีกว่า
เออ
ๆใช่
อย่างยาดาเองเนี่ยหลายๆคนก็คุ้นชินกับการเล่นภาพยนตร์เนาะพอมาเล่นเป็นละครนะคะยาดาเองรู้สึกยังไงบ้าง
หนูว่ามันค่อนข้างแตกต่างกันค่ะในในฐานะนักแสดงอะนะคะ เหมือนการแสดงออกมันมันแตกต่างกันค่ะ ก็ต้องปรับตัวเองแบบเยอะเหมือนกันก็ได้พี่เมย์นี่แหละค่ะที่มาสอน เพราะว่าพี่เมย์คือประสบการณ์แบบมากมาย
อืม
เรื่องการแสดงใช่ไหมคะทางด้านสายละครหนูก็จริง
ค่ะ
ๆ ตัวละครของสร้อยธนินก็ค่อนข้างต่างกับหนูด้วยเหมือนกันค่ะแล้วหนูยังไม่เคยมีความรัก
อืมจริงเหรอเหรอ
ก็เลยแบบว่า จริง
อันนี้อันนี้จริงๆจริงจริงๆค่ะตอนแรกก็ไม่เชื่อแบบนี้จริงๆเพราะว่าตอนที่บีฟน้องแล้วก็มีการคุยกันเรื่อง
<laughs> จริงเหรอเนี่ย ถามจริง เหรอ
acting
ค่ะ
เออได้คุยอย่างนี้เหมือนกันว่าจริงหรอนี่คือใช่หรอจริงๆเขาไม่เคยมีมีแฟนจริงๆไม่เคยค่ะไม่เคยจริงๆแล้วเขาก็ไม่เข้าใจว่ามุมความรักหรือความเป็นแฟนเนี่ยเป็นยังไงจริงๆค่ะ
อืม ไม่เคยมีแฟน อ๋อ อย่างเงี้ยพี่เมย์ก็ต้องมีการแบบปรับแบบพูดคุยกันไหม
ก็ก็ก็คอยบอกค่ะ บอกเยอะอยู่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
มีแบบว่าส่งคลิปมาให้ดูด้วยนะคะว่าแบบยดาเนี่ยเวลาผู้หญิงกับผู้ชายเขารักกันเนี่ยเขาส่งสายตาให้กันแบบนี้
คลิปคลิปที่ดีนะคะทุกคน
เป็นคลิปที่ดีค่ะ
คลิปที่ดี ไม่มีคลิปอย่างอื่น
อ๋อแบบเออเวลาส่งสายตาคนรักกันจะต้องส่งสายตาแบบไหน
อ่าใช่แบบไหนความรักแบบไหนการมองผู้ชายเพศตรงข้ามที่เรารู้สึกรักเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะและในเรื่องต้องโชว์หลังด้วยนะโชว์ความเซ็กซี่
โชว์หลังก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
นี่ก็ไม่ค่อยธรรมดาถามตูนบ้างดีกว่าค่ะนี่คือครั้งแรกของการเล่นไลฟ์เลยใช่ไหมคะ
ล้อเล่นล้อเล่นค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นครั้งแรก แล้วก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเอาจริงๆหนูไม่เชื่อว่าตัวเองจะแบบเล่นร้ายได้ด้วยซ้ำเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือจะแบบได้บทเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ตลอด
ว่าการเล่นร้ายเนี่ยยากไหมคะ
ไม่ยากเลยค่ะ คือพี่เมย์เคยบอกตูนว่าถ้าเกิดตูนแบบว่าเข้าถึงตัวละครถึงจุดหนึ่งอะตูนจะรู้สึก joy กับมันมาก เพราะว่าตัวละครสร้อยฟ้าเป็นสีสันที่แบบเราสามารถที่จะใส่อะไรหรือเพิ่มเติมอะไรเข้าไปได้อีก ซึ่งตูนก็รู้สึกว่าพอพอเราแบบเริ่มคุ้นแล้วก็มีพี่เมย์คอยไกด์ตูนก็อุ่นใจอะค่ะ แล้วก็ในซีนยากๆเนี่ยตูนบอกเลยว่า ถ้าไม่มีพี่เมย์คอยส่งคอยช่วยก็จะผ่านไปได้ยากมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าพอพี่เมย์มาใส่อะไรให้เนี่ยมันทำให้ละครเราอะยิ่งสนุกแล้วก็ยิ่งแซ่บมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
น่าเอ็นดูเนาะ
น่าใช่นะ
ก็ไม่เคยเล่นพีเรียด แล้วก็พูดตลอดว่าชีวิตเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะได้เล่นพีเรียด
อืม
หน้ามันแบบลุคมันไม่ได้อะก็เลยถามก็เครียดด้วยนะ ผมก็ไปถามพี่เมย์ พี่เมย์ถูกมีนปะเนี่ย เอามีนนี้จริง ๆ ใช่ไหม
<laughs> แล้วพี่เมย์ตอบว่าอะไร
พี่เมย์บอกใช่ใช่ได้ มันได้มันปรับลุคได้
อืม
ก็ไปปรับลุคกันเนาะครับผม
ค่ะ อืม แล้วเป็นไงบ้างคะได้มาเล่นละครพีเรียดมันแบบมันยากไหมกว่าละครในยุคปัจจุบัน
ยากครับสำหรับสำหรับผมเพราะไม่เคยด้วยแหละ แล้วก็ด้วยนิสัยของเราที่มันค่อนข้างจะวัยรุ่นยุคใหม่อะไรเงี้ยฮะพูดเร็วพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็โดนพี่เมย์ปรับเยอะเหมือนกัน
ค่ะ มาที่พี่ธัญญาบ้างดีกว่าดูหน้าก็รู้ค่ะเล่นเป็นคนดีแน่นอน
อย่าง
ใช่ เรื่องนี้เล่นยากมาก
<laughs>
ไม่เคยเล่นเป็นเมียหลวง ก็ได้มาเล่นเป็นเมียหลวง มันยากอ่ะ
มันแบบมันยากไหมกับบทเมียหลวงค่ะพี่ธัญญาค่ะ
ยากมาก ไม่รู้จะเล่นยังไงให้อิน
<laughs> พี่ถ้าพี่เล่นไม่อินน่ะทั่วประเทศไม่มีใครเล่นได้แล้วค่ะพี่ธัญญาค่ะ
จ๋า ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ก็นั่นแหละก็เป็นเมียหลวงค่ะ คนนี้เขาเป็นเมียน้อย
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
แต่ว่าเรามาก่อนนะคะ
เขามาก่อน
นี่ ค่ะ
เขามาก่อน แต่ว่าเราอะเป็นเมียแต่ง
อ่า
เราก็เลยมองเขาว่าเป็นเมียน้อยเออ
อ่า
นั่นแหละ
อ่ะ แล้วมันมันร้ายขนาดไหนเรื่องนี้
ก็คือ มันก็ร้ายมากนะ เพราะ ว่าเหมือนเหมือนคนนี้เมียน้อยมีลูกก็คือกลายเป็นสร้อยอินทนิน
ค่ะ อืม
แล้วเราก็มีลูกคือสร้อยฟ้า
ค่ะ
แล้วประเด็นคือคู่มั่นคู่หมายของลูกเราก็คือหมอพาด
ค่ะ
แล้วไปไปมาๆสร้อยอินทนินมาแย่งไป
เออ
มันก็เลยกลายเป็นแบบร้ายสุดโต่ง
เราก็เลยแค้นเนาะ
ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าทรัพย์สมบัติทั้งหมดจะต้องเป็นของลูกเราจะไปแบ่งให้คนือื่นไม่ได้
อ ม ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะเราก็เลยกลายเป็นแบบร้ายอ่ะ
ค่ะ อืม
ต้องถามคุณเมย์เขาทำไมถึงเลือกดิฉันก็ไม่ค่อยเหมาะเหมาะกับบทบาทนี้เลย
<laughs> มันร้ายแบบเลเวลความร้ายเต็มสิบเรื่องนี้ได้เท่าไหร่
เต็มสิบหรอ มันมีบอกว่าเกินอันนี้เราก็ไม่รู้เราก็เล่นไปเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ลายเท่าไหร่นะอะไรอย่างเงี้ย
เกินสิบอีกเหรอ <laughs> มันมีบอกโอ้
เออก็เข้มข้นถูกใจคอละครแน่นอนครับ แล้วก็ฝาก feedback มาด้วยนะ เพราะว่าพีเรียดเรื่องแรกเลยฮะ
<laughs> นี่มีออนมีออน อยากดูไหมอยากดูไหมอยาก <laughs> ค่ะ ต่อไปค่ะตูนค่ะ
ค่ะก็ชื่อพี่เมย์ก็การันตีความแซ่บอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ความแซ่บค่ะ ครบทุกรสจริงๆ ยังไงต้องห้ามพลาดนะคะ ห้ามพลาดสักตอนค่ะ ฝากด้วยค่ะ
ค่ะยาดาค่ะ
ช็อตเลยค่ะ ก็ฝากด้วยละกันนะคะคืนนี้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานนักแสดงทุกคนนะคะ แล้วก็ผู้จัดของเราด้วยนะคะ นานๆทีเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์เราต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีเซอร์ไพรส์เยอะมากค่ะ ก็ต้องรอติดตามกันค่ะ
อืม ค่ะ
ครับนอกจากความเข้มข้นความแซ่บแล้วนะครับ ก็ฝากความตั้งใจที่ทุกคนจะได้ชมกันในละครแน่นอนนะครับ ในเรื่องกรงดอกสร้อยครับผม
ค่ะ เชิญพี่เมย์ปิดท้ายเลยค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วการเป็นผู้จัดละครของเมย์อะเป้าหมายคืออยากทำแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยชอบและรักในการดูละคร
อืม ค่ะ
เรามีความสุขที่เราได้ทำงานเรามีความสุขที่เราได้ไปกองถ่ายเรามีความสุขที่ได้เห็นทุกคนมาดูละครและอย่างมาอยู่อย่างเงี้ยรู้สึกมีความสุขมากทุกคนรู้สึกมีความสุขกับละครของเรายังไงฝากละครเรื่องกรงดอกสร้อยนะคะเป็นละครที่เมย์ก็ตั้งใจทำมากๆให้กับทางช่องสามนะคะเพราะฉะนั้นฝากด้วยละกันเป็นกำลังใจให้พวกเราเพื่อจะสร้างสรรค์ผลงานต่อๆไปให้ทุกคนได้ดูละครกันค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เอาละค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงกรงดอกสร้อยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นฟ้าที่ทำให้เราได้มาพบเจอกัน ต่อให้เจ็บแค่ไหนก็ยังรักเธอ ไม่เคยลืมไปจากหัวใจ แม้ว่าในวันนี้ยังรักกันไม่ได้ ก็จะคอยเฝ้ารอ วันที่เธอปวดใจรู้ไหมมีใครเศร้ายิ่งกว่า วันที่เธออ่อนล้ารู้ไหมมีใครปวดเหลือเกินใจ แม้วันในวันนี้ยังรักกันไม่ได้ ก็จะขอเฝ้ารอต่อให้เจ็บวันนี้ก็ยังรักเธอ รักมันคงไม่มีเสื่อมคลายเธอคงอยู่ จากนี้เพื่อเธอผู้ เดียว ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพราะมากๆ เพราะที่สุด เพราะที่สุดในสามโลกเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพราะไหมทุกคนขอเสียงหน่อย โอ้โห ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ
กับการร้องเพลงละครแบบว่าสดๆในวันนี้ค่ะ
โอ้ แล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยครับที่ร้องเพลงนี้สดๆครับ
ค่ะ ค่ะ
ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างกับการร่วมงานของกับทางช่องสามค่ะนุนิว
ดีใจมากๆเลยครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มาร้องเพลงประกอบละครเรื่องกรงดอกสร้อยครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้ร่วมงานกับทางช่องสามครับก็ พี่เมย์ใจดีมากๆเลยครับพี่หนึ่งก็แต่งเพลงเพราะมากๆด้วยครับใช
พอมากพอมากค่ะ
่
ค่ะ ติดใจไหมอยากร้องอีกไหมบอกได้วันนี้แบบผู้บริหารก็มานี่ผู้จัดก็ยังอยู่อีกบอกเลยกระซิบเลยเรื่องหน้าเอาอีกไหมอะไร
ขายได้เลยใช่ไหมครับขายตัวเองได้เลย
ขายได้เลยเต็มที่เออขายตัวเองเอาละเล่นละครเลยกับอ่ะลองดู
ครับก็ฝาก ฝากตัวด้วยนะครับ <laughs> ผมก็เขินเหมือนกัน
บอกอ๋อแบบอ๋อเรื่องหน้าเรื่องหน้าแบบมีหลายมีหลายแนวบอกบอกแบบโฆษณาตัวเองว่าตัวเองร้องแนวไหนบ้างผู้บริหารนั่งอยู่ตรงนี้
อ๋อ ลอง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 ได้ทุกแนวเลยครับ
เออ เออ
จะไทยอังกฤษสากลจีนญี่ปุ่นเกาหลี
ได้ไงได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับ
หรือจะเอาเพลงนี้เป็นเวอร์ชันจีนนุนิวก็ได้ใช่ไหมคะเอ็นมาขายของให้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ได้ครับ ครับก็ ดีใจมากๆเลยครับที่ได้มาร้องเพลงนี้ครับแล้วก็อยากจะฝากแฟนๆครับเพลงเจ็บแค่ไหนก็ยังรักเธอครับก็เห็น feedback แฟนๆว่าก็ชอบเพลงนี้มากๆเลยก็ดีใจมากๆเลยครับยังไงก็ฝากละครเรื่องกรงดอกสร้อยด้วยนะฟัง ฟังครับฟังเพลงนี้แล้วก็ต้องดูละครด้วยนะครับ
นี่ค่ะวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับนุนิวด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
มาร้องเพลงเพราะๆให้เราได้ฟังกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะนุนิวค่ะเอาละค่ะทุกท่านค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพร่วมกันทุกคนโบกมือบ๊ายบายได้ยังไม่ไปไหน
ขอบคุณครับ
เชิญเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญผู้บริหารของเราในวันนี้ด้วยนะคะขอเรียนเชิญคุณชนัญญาใจศิลป์นะคะรองกรรมการผู้อำนวยการสำนักการตลาดบริษัท บี อี ซี World จำกัดมหาชนขึ้นมาถ่ายภาพค่ะท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณชาคริตดิเรกวัฒนชัยรองกรรมการผู้อำนวยการสำนักกิจการและสื่อสารองค์กร หนึ่งเซตนะคะเชิญเลยค่ะ เชิญขึ้นมาถ่ายภาพนักแสดงที่เชิญเลยค่ะ เชิญทุกท่านขึ้นมาเลยนะคะ
ทีนี้ครับใน Netflix ยังไงเนี่ย
ต่อครับนี้ค่ะ ใคร อ๋อเออครับได้ครับ ให้ผมสุดท้ายไม่น่าพูดเลย สามนะ
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ
ไม่ได้หันหลัง สิ ไม่ได้หันหลังบ้าง หันหลังบ้าง โชว์แผ่นหลังนี้ เราไม่ได้
อ่า
เราเป็น
ขออนุญาตครับ
อ่ะกล้องนี้ทีนึงขออีกทีนึงขอแบบเมื่อกี้เลย อ่ะพี่มีขยับไปนิดนึงพี่มีนะโอเคนี่ครับนับหนึ่งสองสามทีนึงนะครับนับหนึ่งสองทำกันก่อนนะหนึ่งสองโอเคขอบคุณครับ
โอเคครับ สวยครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเคครับแกแกมาแชร์ความเศร้า แชร์ความเศร้า
ขอกล้องนี้ครับอ่ะกล้องนี้ทีครับนับหนึ่งสองสาม นะครับนะครับหนึ่งสองสาม
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
ก็ได้ก็ได้
พร้อมนะคะหนึ่งสองสามไป
จ๋าดีกว่า จ๋าดีกว่า
เออ
เลยครับ
โอเค
นิวกล้องนี้เลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่นิวหลังกลางไปแล้วกลางหลังเลยหลังกลาง นิวตรงกลางครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นอีกแล้วเหรอ
เอาไปนะครับ ต้องมีติดแล้วนะไป ถ่ายรูปกล้องนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ